So whatever you play, pay with Razer Gold.
และใช่แล้วครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ กับช่อง Kappaboi ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆเติมกันเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามีคนเติมไม่เป็นค่อนข้างเยอะนะ แล้วแบบมีคนสงสัยว่าเออพี่ผมได้ Razer Pin มาแต่ผมเติมไม่เป็นผมต้องทำยังไงบ้าง ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ หรือมาที่เว็บ midasbuy dot com นะครับ และในเว็บนี้เองนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นช่องกรอก ยู ไอ ดี นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกรอก ยู ไอ ดี ของคนที่เราจะเติมให้นะครับ อย่างเช่นผมจะเติมให้คุณลาเรนนะครับ ผมก็กดไปที่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ เก้า แล้วกดยืนยันนะครับ เพื่อนก็จะเห็นว่าชื่อและ ไอ ดี ก็จะขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเช็คแล้วว่าตรง พอตรงเสร็จแล้วเราก็มาดูต่อเลยนะครับว่าเราจะเติมด้วยวิธีไหนนะครับ และวิธีที่ผมแนะนำก็จะเป็นทางด้านของ Razer Gold PIN นะครับ หรือวิธีที่ผมเติมตลอดเวลานะครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่ราคาที่เราจะเติมนะครับ อย่างเช่นผมจะเติม หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมครับ กดชำระเงิน กดติ๊ก continue เพื่อนๆก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งให้ใส่ serial number แล้วก็ PIN นะครับ เพื่อนๆก็กรอกตามที่เพื่อนๆได้รับมาเลยนะ แล้วพอกรอกเสร็จแล้วก็กด redeem นะครับ เพียงแค่นี้เงินก็จะเข้าไปที่ตัวของคนนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็คุ้มมากๆเลย เสร็จแล้วคนที่สอง และก็คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการเติมก็แบบนั้นเลยครับ ง่ายนิดเดียว ใครที่อยากจะได้ Razer Pin จริงๆ ก็สามารถสนับสนุนจากช่องทางหลักได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะ
So whatever you play, pay with Razer Gold.